หลังการล่มสลายของจักรวรรดิโรมัน ยุโรปทั้งทวีปเข้าสู่ยุคสมัยแห่งความมืดมิด ไร้ซึ่งเครือข่ายการค้า เป็นดินแดนพึ่งพาตนเองอย่างถึงที่สุด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TheWealthofNations ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกเศรษฐกิจยุคกลางในไม่กี่นาที ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 12 โลกมีประชากรราว 400 ล้านคน ชาวเอเชียถือครองกว่า 75%ขณะที่ยุโรปมีเพียง 60 ล้านคนเท่านั้น หลังจักรวรรดิโรมันล่มสลาย ดินแดนตะวันตกถูกแบ่งออกเป็นแคว้นเล็กๆ ภายใต้ระบบศักดินา ภายใต้ระบบนี้ กษัตริย์มอบที่ดินให้ขุนนางเพื่อแลกกับความจงรักภักดี ขุนนางสร้างปราสาทใหญ่โตเป็นศูนย์กลางอำนาจ ชาวนาจำนวนมากไร้ที่ดินต้องอาศัยที่ดินของขุนนางเพื่อทำการเกษตร แบ่งผลผลิตและแรงงานให้กับขุนนางเพื่อแลกกับความคุ้มครอง นี่แหละเศรษฐกิจแบบพึ่งพาตนเอง ไร้ตลาดกลาง ข้ามแคว้นไม่ได้ จนเศรษฐกิจแทบหยุดนิ่ง เมื่อขุนนางแคว้นต่างๆ ทะเลาะกันเอง ก็เกิดสงครามระหว่างแคว้นหลายครั้ง ชาวนาถูกเกณฑ์ไปรบ ทิ้งไร่นากร้าง แรงงานและผลผลิตหดหาย บวกกับการไม่มีตลาดกลางให้ผู้คนพบปะซื้อขาย ราคาสินค้าในแต่ละแคว้นจึงต่างกันราวฟ้ากับเหว ทำให้เศรษฐกิจยุคกลางแทบหยุดนิ่ง ชาวนาเริ่มหมดหวังกับการใช้ชีวิตในโลกนี้ แต่ในความมืดมิดนี้ ศาสนาคริสต์กลายเป็นแสงนำทาง คอยเยียวยาจิตใจที่บอบช้ำ และมอบความหวังให้กับชีวิต นำไปสู่การก่อสร้างมหาวิหาร ซึ่งสร้างงาน สร้างรายได้ และกระตุ้นเศรษฐกิจรอบวิหาร แต่ศรัทธานั้นกำลังถูกจุดประกายสู่สงครามศักดิ์สิทธิ์ที่จะเขย่ารากฐานยุโรป กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไป